ก็จากคลิปก่อนนะครับ ที่ผมเคยได้ทดสอบตัวมอเตอร์ปั๊มอ๊อกซิเจนนะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ หก วัตต์นะครับ ซึ่งก็เปิดทำออกซิเจนให้กับบ่อกุ้งที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ก็เปิดต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ซึ่งก็ทำงานด้วยดีมาตลอดนะครับ แล้วก็มีสักวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ลมที่ออกมาที่หัวออกซิเจนนะครับ ก็เริ่มอ่อนแรงลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีลมออกมาที่หัวออกซิเจนแล้วนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ มอเตอร์ที่ซื้อไว้ เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะลองมาแกะแล้วก็ลองดูว่าสามารถซ่อมได้ไหมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ต่อไฟลองเทสดูแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะค่อนข้างอ่อน ลมก็ไม่ได้แรงเหมือนตอนแรกๆที่ซื้อมาใหม่ๆแล้วนะครับ ครับก็เป็นทั้งสองตัวเลยนะครับ ที่ซื้อมาก็ตัวหนึ่ง แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็รวมค่าส่งด้วยเนี่ย เฉลี่ยแล้วก็เป็นตัวละประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตอนสั่งเนี่ย ซึ่งเราก็มองว่าราคาต่อตัวเนี่ย ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ว่าเราสั่งของจากเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาในการส่งของเนี่ย ประมาณ สิบสอง วันนะครับ ซึ่งมันก็นานพอสมควรเลยนะครับ กับการที่บ่อกุ้งเราเนี่ย จะไม่มีออกซิเจนให้กับกุ้งที่เลี้ยงไว้ในบ่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมาถอดรื้อดูก่อนนะครับ ว่าสามารถที่จะซ่อมในเบื้องต้นก่อนได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวจะลองถอดดูตัวมอเตอร์ก่อนนะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ที่ตัวมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็น เดือยเหล็กยื่นออกมานะครับ แล้วก็ที่ตัวหัว ปั๊มเนี่ย น่าจะเป็นตัว ตัวรับครับ แล้วก็ เหมือนกับน่าจะสั่นตัวนี้ ทำให้เกิดลมออกมานะครับ ลองเทส โอเค ครับ โอเคก็จะหมุนควงนะครับตัวนี้ ครับตัวเดือยนะครับก็จะหมุนควง ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะไปทำให้ ตัวหัวตัวนี้นะครับเกิดการสั่นนะครับ แล้วก็เกิดแรงลมอัดเข้าไป ทางช่องลมออกนะครับ ทีนี้ตัวที่ จะพบปัญหาไหม ตัวนี้นะครับ เนี่ยเห็นแล้วว่า มันขาดนะครับเนี่ยเหมือนกับว่า เราเปิด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยทำให้อายุการใช้งานของตัว น่าจะเป็น เป็นแผ่นยางนะครับก็มีการขาดฉีกขาดออกมานะครับเนี่ยครับ ช่องนี้ไม่มีทั้งหมดจะมีอยู่ห้าช่องนะครับแต่ที่เห็นขาดเนี่ย หนึ่ง สองจะขาดอีกหนึ่งขาดแล้วว่าสองนะครับ แล้วก็จะขาดอีกหนึ่งสามเลยครับ นะครับสามช่องเนี้ยขาดไปหนึ่ง สองแล้วก็สาม หนึ่ง สอง สามเรียงกันนะครับ ขาดไปแล้วทำให้เข้าใจว่าตัวปั๊มลมเนี่ย ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพที่ ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนตอนแรกที่สมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวลองแกะที โอเคตัวนี้ ตัว ในส่วนนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ดูแล้วน่าจะปกตินะครับ เป็นแผ่นยางเหมือนกัน ดูแล้วน่าจะปกติอยู่ แต่ตัวที่มีปัญหาจะเป็นตัว ตัวส่วนที่ มีการขยับเพื่อให้เกิดลมครับเนี่ย เห็นไหมครับ นะครับพอกระเพื่อมพอ ตัวหัวเดือย ของมอเตอร์เนี่ย หมุนควงนะครับก็ทำให้ ตัว ตัวปั๊มเนี่ย เคลื่อนไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิด การปั๊มขึ้นมา แต่ตัวเนี้ยมันขาดไปนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีช่องขาดไป เนี่ย เนี่ยเห็นเลยครับ รูโบหนึ่ง สอง ก็น่าจะสามตัวนี้ โอเค ตัวนี้อันหนึ่ง ครับ สามช่องนะครับ ทีนี้ยางที่ที่ใช้เนี่ยเป็นยางนิ่มๆอยู่ แผ่นยางนะครับ จะเป็นแผ่นยางนิ่มๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวกำลังคิดว่าจะใช้อะไรนะครับ ที่ทำให้ มีการประสาน ส่วนที่ขาดออกไปนะครับ แต่ว่ายังคงที่จะให้ความยืดหยุ่นได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ เมื่อเกิดการหมุนควงแล้วเนี่ย ตัวปั๊มเนี่ยมันต้องยืดหยุ่นได้ครับ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ กาวตัวนี้ดูก่อนนะครับ จากที่เคยใช้กาวตัวนี้มานะครับ ตัวเนื้อกาวเนี่ยเมื่อแห้งแล้วนะครับ ก็จะมี ความยืดหยุ่นอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ มีการยึดเกาะที่ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาทากันดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทาเต็มไปเลยนะครับ ทั้งห้าช่องนะครับ ครับก็อันนี้ทาครบไปแล้วห้าช่องนะครับ ก็จะทาเฉพาะด้านนี้นะครับ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็น ตัวที่ทำให้มีการปั๊มลมเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรานำไป ผึ่งแดดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้กาวก็ เริ่มแห้งสนิทดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองมาประกอบกลับเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็ต่อกลับคืนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลอง ต่อไฟเข้าไปนะครับ โอเค นะครับ ฟองอากาศครับก็ มีเพิ่มมากกว่า ตอนก่อนที่จะซ่อมนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะถอด ของอีกตัวหนึ่งนะครับ มาลอง ทากาวดู เหมือนกับอันแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองมาเทสกันดูอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็ อีกตัวนึงนะครับที่ทำการทากาวไปแล้วนะครับ แล้วก็ นำไปผึ่งแดดมาตอนนี้ก็เริ่มแห้งสนิทดีแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลองประกอบกลับเข้าไปแล้วก็ลองทดสอบ การปั๊มลมดูนะครับ ก็ต่อเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลอง ต่อไฟแล้วก็ จะเทสดูว่าลมออกได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ก็พอมีลมออกมาอยู่บ้างดีกว่า ตอนแรกนะครับที่ แทบจะไม่ค่อยมีลมออกมาเลยนะครับ ก็วิธีนี้ก็น่าจะใช้ได้ชั่วคราวอยู่ก่อนนะครับ ช่วงระหว่างที่ จะรอ สั่งซื้อของเข้ามาใหม่นะครับ น่าจะพอ แก้ขัดได้ชั่วคราวนะครับ